คือในรุ่นมีผู้หญิงอยู่ประมาณสิบคน
เราสวยที่สุดในคณะแล้วนะ
โอ้ไม่
เราต้องอยู่อันดับต้นๆ top สิบ เลยดิ
แน่นอน ก็อันดับก็ top สิบอยู่แล้วแหละ <laughs> อยู่ไม่กี่คนเนี่ย แม่ทำ เฟซล็อค ตอนแรกแล้วก็เลยชวนมาให้ทำตาปกติเป็นคนตาชั้นเดียวอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนช่วงทำตาก็คือทำจนหายดีประมาณคือที่จริงคุณหมออยากให้สักปีหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวมีไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นก็เลย เหมือนมาประมาณสักเดือนสิบคิดว่าเดือนสิบอะค่ะแล้วก็มาทำยกคิ้วต่อ ก็ดึงหางตาขึ้นมาเยอะเลยค่ะเพราะว่าแบบปกติเป็นคนที่ กล้ามเนื้อตาสองข้างมันไม่เท่ากันอะไรเงี้ยตอนทำตาสองชั้นออกมาตอนแรกมันก็เลยดูเหมือนแบบว่าตาสองชั้นมันไม่เท่ากันนิดนึงแต่ที่จริงข้างในก็คือเป็นประมาณว่าแบบเหมือนกล้ามเนื้อมากกว่าเหมือนเวลาเรายักคิ้วข้างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ พอมายกคิ้วเงี้ยมันก็เลยแก้ปัญหาตัวที่เกิดขึ้นได้เนี่ยทำให้สองข้างมันก็เลยเหมือนยกสูงขึ้นแล้วก็ดูเท่ากันค่ะ